สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้หน้ากากใหม่นะครับ Xpander นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Xpander ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวใหม่นะ Mitsubishi Xpander สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ ตัวที่โชว์นะครับจะเป็น ts สิบ นะครับ qled นะฮะ ขออนุญาตครับ ts สิบ นะครับ qled นะครับ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ตัวท็อปสุดในตอนนี้นะครับ ซี พี ยู เป็น เจ็ดแปดหกสอง หกบวกสอง นะครับ Dual นะครับ Bluetooth ห้า นะฮะ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ Android สิบ นะฮะ อัพออนไลน์ได้นะครับตัวนี้ อัพออนไลน์ได้นะฮะ ถ้ามีจะกดตัวนี้อัปเดตได้นะครับ Netflix ได้ Disney Hotstar ได้นะครับ มีภาพโชว์ปกตินะครับนะฮะ YouTube Google Map สั่งเสียงสมบูรณ์แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ ทดสอบทดสอบ ประมาณนี้เลยนะฮะ
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว
รวดเร็วทันใจนะครับ
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่
แบ่งสองจอได้นะฮะ อีกจอหนึ่งเป็น Google Map อย่างเงี้ยนะครับ เมกะบางนานะครับ เลนสองจอสลับไปมาได้เลยนะครับตัวนี้
ซันซิลสูตรใหม่ผสานสามส่วน
ตัวนี้ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ ละเอียดยิบเลยนะฮะตัวนี้ หน้ากากตรงรุ่น Built-in นะฮะ สิบ นิ้ว qled นะครับ ts สิบ นะครับ หกบวกสอง นะครับ โอเคนะฮะ จากร้าน Kuruma นะครับ สเปคดีๆ ราคางามๆนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ